เจอกันอีกครั้งครับกับรถวิบาก4คันวันนี้ครับ นัดกัน7คัน
ตอนนี้มีสี่
ตอนนี้มี4รออีก2คัน
สอง
กำลังตามมาครับตอนนี้ คาดว่าน่าจะถึงจุดหมาย สถานที่นัดกันประมาณ5 โมง
เป็นไงเราจะไหวไหมเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ก็5 โมงแล้วนี่หว่า
ถึงไหมเห็นไหมแล้วขึ้นเขาลองนึกดูแล้วกันน่ะ
เบาะหนาด้วยอ่ะ
ว่าจะฟักให้ต่ำอีกหน่อย
สมาชิกพิเศษเราครับวันนี้ป๋อง
ไม่บางอ่ะ
ฮะ
ครับในระหว่างที่รอเราก็จอดรถถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก4คัน
เขาอาจจะไม่ได้ขึ้นไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
<laughs> เพราะถ้าถึงบนเขาแล้วอาจจะไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> มีรถ วิ่งผ่านไปผ่านมาครับ ทีมงานก็ยังไม่โผล่หน้าเหมือนเดิมครับ4คันเหมือนเดิม วันนี้ นำทีมโดยเสเหมือนเดิมครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ตอนนี้ ขึ้นเนินชันแล้วครับ ทีมงานรออยู่ข้างล่างครับ กำลังดู ซุ่มดูรถอยู่ วิวข้างบนสวยงามมากครับ
ที่ลำธารนี่เมื่อกี้ว่ามีทาง ลงไปทางไหนบ้าง
ครับตอนนี้ทีมงานติดเขาครับ
ถ้าลงแล้วน่าจะลงได้นะดูนะ
ไม่ใช่ว่าติดเนินครับติดเขาติดในป่า
เนี่ ยคิดว่าถ้าลงทางนี้ยังจะใกล้
ตอนนี้หลงทางกันครับ
หาทางลงนี่เองอะ
แต่เรายังยิ้มได้ครับถึงหลงทางเราก็ยังยิ้มได้ครับ โทรศัพท์หาสาวๆมีความสุขครับ บางคนก็เล่นบีบี <laughs> บางคนก็ซ่อมรถครับ เป็นงานอิสระมากครับวันนี้
เสีย
ที่ซ่อมไม่ใช่อย่างอื่นครับเพราะรถมันเสีย บางคนก็เริ่มเกิดความท้อแท้ใจครับนึกถึงบ้านครับ
ยังอยู่ในป่าอยู่เลยหาทางออกอยู่
ต้นไม้ครับ ตอนนี้สมชายหมดแล้วครับหมดเหมือนทริปแรกเลยครับ รถก็สตาร์ทไม่ติด
กลับไปเล่นเป้น้ำไม่เยอะนะ เป้น้ำได้สอง
กับโซนิกตัวโหด ล้อฟรีตั้งแต่ตีนเนิน เจ้าของหมดแรง
กินข้าวผมก่อนไหม
พักผ่อน
เอาเลยเลย
ตอนนี้สภาพสมชายกินข้าวก็กินไม่ลงครับ
กล้องติดหมอ
นึกถึงบ้านอย่างเดียวครับ
นะ
กล้องรัดหัวมันจะบันทึกนี้เลยกดปึ๊บบันทึกนี่ไง
สมาชิกคนต่อไปครับ ตั้มบอกขึ้นสบายเลยไม่มีปัญหาขนาดคาบูไม่ดี เสครับเสทริปนี้หมดเหมือนกันครับ
แต่บิดไม่วอดอย่างนี้น่าจะหายนะ
หมดเลย หมด
อาการน่าจะหาย
หมด
ไข่
เสทริปนี้หมด
แล้ว
โหดมันฮาจริงครับ
มันจะวอด
ไม่โหดจริงไม่ใครกล้ามาครับ
ดูว่าอาการเดียวกับที่เป็นน่ะสังเกตดูถอกกระบูเลย
พาคินครับเหมือนทริปแรกเลยครับ
บิดปุ๊บวอดวอดเนี่ยแสดงว่ามันมีอะไรขึ้นมาอุดแล้ว
เริ่มกลับสู่สภาพปกติ
ไม่ไหวแล้ว
ครับสภาพรถแต่ละคันปกติครับ รถยังดีอยู่แต่คนไม่ไหวครับ
โซ่หย่อนมากเลยเดี๋ยวตั้งโซ่
ตอนนี้อยู่ในป่าทึบมากครับ
รถไม่มีกำลังเลยอ่ะรู้เลยอ่ะ เนินเมื่อกี้
ลื่นคัดลื่นแล้ว
คลัตช์ลื่นอ่ะพอปกติแค่นั้นแหละบิดเนี่ยมันตะกุยรอบแรกมาเนี่ย มันว่าเล่นเลยนะ อันนี้ ไม่มีแรงขึ้นเลยอ่ะโอ้โหใช่
สมชายเริ่มบ่นให้รถแล้วครับ
พ่อพาพ่อกลับบ้านกันนะลูกพ่อจะเปลี่ยนคลัตช์เนียนเลย
<laughs> บอกว่าครั้งหน้าจะมาแก้มือใหม่ครับเตรียมน้ำมันสำรอง
เอาหน้าคือ
เอาหน้ากรอกน้ำมันมาเลย
เสบีย
วัตถุประสงค์คือมาก็ต้องมาทางนี้เลยนะครับ
งอาหาร
ไม่ได้ไปนู่นไปนี่ไปเรื่อยเฉย
เยอะ ตอนนี้กำลังพักผ่อนครับขยะก็ยังมีอยู่ แสดงว่ามีคนมาก่อนเราอีก
เที่ยวหน้าจะมาเส้นนี้ใช่ไหม
ครับ
มันต้องมาแก้แค้น
หากินครับสภาพปกติรถก็ยังไม่ได้ครับ ยังอาศัยรถเขามาอยู่ วันนี้มาดีครับตัวเหลือง ขาดกำลังนิดหน่อย เสียครับแต่งตัวเหมือนเผ่าชาวแมว หมดครับวันนี้หมดไม่เหลืออะไรแล้วแต่ละคน ครับลงเนินครับลงเนิน
แกค่อยๆ
สมชายบอกสบายเลย
เดี๋ยวก็กลัว ไม่ยอมลง
กำลังแกด้วยเหรอ
ไม่ไหวอ่ะว่าเดี๋ยวสักพักคงกิ้งลงมา
โอ้เหนื่อย
ฮะ
สักพักคงกิ้งลงมาแล้วแกหมดแล้วแก
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไม่ได้
ต่อโชคมันจะนี่
ครับป่ากล้วยครับสมชายลงมาปลอดภัยสบาย เสเห็นแต่หัวแวบๆเนินชันมากครับ กล้องติดหมวกก็อยู่กับเสครับ แวบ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  ลงมาแบบนิ่มๆเบาๆ
มัน ต้องถ่วงหน้าเลยดับช่างมัน
ปล่อยมันเลย
กดเกียร์หนึ่งแล้วปล่อยให้ลากเดี๋ยวมันติดก็ติดติดก็ไปติดให้มัน
ไอ้เบรกหลังอย่างเดียวลงเนินน่ะ เบรกให้ล็อกไปเลย
เมื่อกี้ไปชนหินก้อนนี้กระดกเกือบคว่ำอีกแล้วแหม
หน้าแตะ
เอาละเสกำลังลงมาครับ หายไปในป่าหญ้าแล้วครับ ตอนนี้รอลุ้นอยู่ขั้นเดียว
เปลี่ยนคัดแล้ว ไม่ไหว
จริงหน้าแตะเฉยๆถ้าหน้าอย่างเงี้ยหน้ามันจะทิ่ม
เสโผ
ใช่ล็อกหน้าล็อก
เบรกหลัง
ตัวดกเลยฮะ
ล่หน้าลงมาแล้วครับ
ปล่อยหลังให้ไหลเลยแถไปแถมาก็พอ
ปล่อยให้มันลื่นมาลงข้างหน้าหลังๆอ่ะพร้อมกันอ่ะให้มันใสลงมา
ค่อยๆลงมาแบบใจเย็นครับ
พอบีบปุ๊บล้อมันจะปัดเนี่ย พอปัดจะเสียการทรงตัวแล้ว
ค่อยๆลงมาแบบใจเย็นครับเส ชันมากครับ เสือไต่ลงมามองหาเพื่อนครับ เพื่อนไม่ใครสนใจเลยครับปล่อยให้ลงมา
เก่ง
หน้าปัดนิดหน่อย
ไม่ชันเหมือนคนละ
เริ่มลงมาแล้วครับ ไต่ลงมาแบบสบายใจ ไต่ลงมาแบบนิ่มนวลครับ โอ้ลงมาถึงพื้นจนได้ครับ ปลอดภัยหายห่วง
นี่กลับเลยใช่ไหมเนี่ย
ลงมาแล้ว
เออกลับแล้วหมดกันแล้วล่ะ
เออไม่ไหวแล้ว
อืม
มาสู้เนี่ย
ลงมาแล้วครับ เสบ้านหน่อยเส ยังนิ่มอยู่ครับ
เหมือนเดิมไม่มีเพื่อนอะไร
<laughs> ครับตอนนี้ติดปัญหาสำคัญนะครับข้ามเนินน้ำ เสยังอยู่ในป่าอยู่เลยนะครับเส อัดมาแล้วพวก ทีมงานอัดโหดมาแล้ว
เสียงมันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ชุดใหญ่
รุ่นใหญ่วะ โอ้หลายคัน มาอีกแล้วครับแก๊งหนึ่ง แก๊งพวกเสื้อลายครับมาอีกแล้ว โหดมาก แก๊งนี้มาโหดมากครับ วัววิ่งหนีเป็นแถบ แก๊งใหญ่มาก เอาของเราไปร่วมแก๊งกับเขา นี่ทีมงานของเราครับไปร่วมแก๊งกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่รู้
หาช่องขึ้นมาเลยข้ามได้ข้ามได้
เดี๋ยวเรื่องขึ้นเนี่ยครับ ผมตื้นหน่อย
ทางนู้นนะได้ป่ะทางนู้นน่ะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวครับอัดวนๆเวียนๆอยู่ครับ วนหาที่ลงอยู่ครับเสือ
ล้อไปเรื่อยล้อไปเรื่อย
เดี๋ยววนหาที่ลงครับ เดี๋ยวตั้มอัดโหดไปแล้ว
เนี่ยหาย เฮ้ยแหก อะไร
เอาไปเติมน้ำมันก่อน
ฮะ
เติมน้ำมันก่อน น้ำมันหมด
อะไร
ออกไปข้างหน้าน้ำมันหมด
อ๋อ ไปเติมมาหรือว่าไง
เติมน้ำมันไปด้วยกันดิ ข้างหน้าเนี่ย
มีน้ำมันเปล่า น้ำมันมีเปล่า
โน่น
น้ำมัน
เขาอยู่ข้างในกัน
จะหลงอยู่เรื่อยเลยอ่ะ เหนื่อย
เหลือเศษตังค์20มีไหมน่ะ
ฮะ
เศษตังค์20ป่ะ
ไม่รู้เสียตังค์ เหลืออยู่ถึง40มั้ง
กูซื้อน้ำมันขวด50เอง
คันนี้ฮ่าฮ่าฮ่าเหลือเฟือ เฮ้ยมันเข้าไปไหนอ่ะ ไม่เจอ
เยียบเลย
อ๋อแล้วไม่เข้าไปแล้ว ยันไปเติมมันที หลงอีกแล้ว ไปไหนหมดวะ ว้าย เอาไปไหนก็หมดวะ